สวัสดีก็กล่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันอีกแล้วกับที่ช่องใครจำไม่ได้ อันนี้ผมจะพูดอยู่ตลอดเวลานะจนกว่าผมจะจำได้ จนกว่าว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไร เพราะเราจะ มาเล่นเกม Team Fortress กันเหมือนเดิมนะครับ แบบเวอร์ชัน Roblox บอกอะ Roblox อะโอเคครับเราจะไปเล่นกันเลย ตอนนี้ผมก็มีเพื่อนมาเล่นเหมือนเดิม โอเคไปเจอกันข้างในเลยครับทุกคน แล้วตอนนี้เราก็ได้ตัดภาพอยู่กันในคลิปแล้วนะครับทุกคน แล้ววันนี้ เราก็จะเดี๋ยวรอเขาเริ่ม map กันเสร็จก่อน พอเริ่ม map เสร็จแล้ว ผมได้ท่านผู้ชมทายว่าผมจะอยู่สีอะไร โอเคนะครับไป กันผมจะอยู่สีอะไร ให้คนทาย ระหว่างสีแดงหรือสีเขียว ตกติ๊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 ก โอเคครับมันอยู่สีเขียว โอเคแล้วจากนั้นเราก็จะไปหน้าประตูนี้แล้วเราก็สวนเข้าประตูไหนเข้าประตูนั้นแล้วก็ไปเลย แต่ว่าเราตัวนี้มันน่าจะไม่ค่อยเหมือนนะครับ รอผมเกิดแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้มีคนเข้าเซิร์ฟ ตอนนี้มีคนเข้าเซิร์ฟมาครับทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่านั่นใครนะครับ เขาไม่ใช่เพื่อนผม ผมอยากมันสร้างเซิร์ฟ EP ได้เลยนะแต่มันไม่สร้างไม่ได้ครับ วันนี้ผมได้ฆ่าเพื่อนผมไปแล้วนะครับ แล้วผมเล่น spy พูดอย่างแปลกๆ กำลังยืนตรงกลาง
นี่จะมันจะคิดน้อยเหรอไปได้นะหัวได้หัวได้ มันไม่ให้นะ
ตอนนี้ผมได้ยืนเสร็จแล้วผมได้แต้มมาหนึ่ง บอกว่าผมเขาจะได้มาสเกลนะครับ นี่เราทุกคนทุกคน ทุกคน
โอ้โหนี่ ของกูนี่แอบเจ็บ
นี่เขาน่าจะหายไปแล้ว
ไม่โดนหรอกครับพ่อ
ยิงไม่โดนก็จริงนะครับผมยิงเขาไม่โดนจริงๆแล้วผมเผาเขาตายครับ ผมขอฝากไว้คำเขานะผมอาจจะยิงคุณไม่ตายแต่คุณโดนผมเผาตาย ตัวนี้เบ๊
พี่น้องกันนะเด้อ
ต้องไม่เจอ
โอเค ได้นะตัวเองได้นะ แบบเป็นน้องเอง
I am the master here มันเป็นทุก
ตัวไม่ตาย
โชยูซี่นี่ก็มีเซอร์เพลง ผมอาจจะร้องเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์ก็ได้นะ ใช่มันมาจากเพลงที่ชื่อว่าเฮลว่าบอสอะลองไปดูก็ได้สนุกนะ แล้วก็มีภาคใหญ่หนึ่งเป็นเขาเรียกไง ฮาบินโฮเทลอะ ต้องรู้จักเพลงดังๆเลย โอ๊ะ เกมตกเก้าอี้ นี่ผมให้เพื่อนผมจัดการ ในการฆ่า โอเคเพื่อนผมจัดการได้ดีมาก เพื่อนผมโคตรเก่งอะ
น่ามากเลยนะมาดีสองสอง ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เนี่ยเนาะ
ผมจะบอกเพื่อนผมนะ
แม่ ครับ
ซ่าเป็น ไอ เมื่อกี้ผม
ว่าจะไป
ผมชนะแล้ว
ที่หายไปแล้ว
Medic Medic Doctor Doctor Medic Doctor
ไม่ทำเลยนะ
อ้าอ้า